စာမျက်နှာ(14)မှာပါတဲ့အလယ်ပြီးတဲ့သရအသံရှည်နဲ့စာလုံးပေါင်းမယ်နော်။သင်တန်းသားတွေခေါင်းထဲမှာအမြဲတမ်းမှတ်ထားပါ။အလယ်ပြီးများသည်သရအသံရှည်များနဲ့စာလုံးပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်သရအသံတိုင်းပဲထွက်တယ်နော်။သရအသံရှည်ဆိုတာဝစ္စနှစ်လုံးပေါက်သံစာလုံးပေါင်းပြီးထွက်လာတဲ့အသံတွေကဝစ္စနှစ်လုံးပေါက်တွေအားလုံးထည့်ရမယ်။ဆရာတို့ဥပမာအနေနဲ့ကြည့်ကြမယ်နော်။စလအာသရအသံရှည်စလအာနဲ့ရင်ဆုံးစာလုံးပေါင်းမယ်။ကောအာကာจออาจาดออาดาตออาตาสระอีกออีกีจออีจีดออีดีตออีตีสระอือ กออือกือจออือจือดออือดือตออือตือสระอูกออูกูจออูจูดออูดูตออูตูสระเอกอเอเกจอเอเจดอเอเดตอเอเตสระโอกอโอโกจอโอโจดอโอโดตอโอโตสระออกออกอจออจอดออดอตออตอสระเออกอเออเกอจอเอเจอดอเอเดอตอเอเตอสระเอียกอเอียเกียจอเอียเจียดอเอียเดียตอเอียเตียสระเอือกอเอือเกลือจอเอือเจือดอเอือเดือตอเอือเตือสระอัวกออัวกัวจออัวจัวดออัวดัวตออัวตัวสระอำกออำกำจออำจำดออำดำตออำตำสระอายไม้ม้วนกอไอไกจอไอใจดอไอได ตออาย ไต สระอาย ไม้มลาย กออาย ไก จออาย ไจ ดออาย ได ตออาย ไต สระเอา กอเอา เกา จอเอา เจา ดอเอา เดา ตอเอา เตา